ทริปที่สองนี่คือ ที่ชลบุรีนะครับ คือแกรนด์แคนยอนนะครับ ไปเราไปดูกันข้างในนะครับ แกรนด์แคนยอน อันนี้เป็นทางเข้า
สวมแมสด้วยนะคะ
แคนยอน ลานสวมแมสนะครับ ทางเข้ามีร้านขายของนะครับ ร้านข้าวก็มีนะครับ ร้านข้าว ถ้าใครมาหิวๆก็ทานได้นะครับ อืม นี่ครับแกรนด์แคนยอน ถึงแล้วครับ อันนี้จะเป็นประวัติโดยสังเขปครับ ก็อ่านเอานะครับ โอ้ ก็คือสรุปไงคือจะเป็น บ่อที่เขาขุดหินไว้ขายเก่าครับ แล้วตอนหลังไม่น่าจะได้ขุดแล้วครับ ก็เลยเป็นบ่อ แล้วอีกอย่างมันมีน่าจะมีตาน้ำอยู่ข้างล่างครับ มันก็เลยมีน้ำขึ้นมาให้เราเห็น นี่ชิงช้าเราก็นั่งเล่นได้นะครับ มีรถไฟด้วยนะครับตรงนี้ โชคดีมากเลยรถไฟมาพอดี ก็บรรยากาศก็ร่มรื่นอยู่นะครับ บรรยากาศ ร่มรื่นหรือไม่ร่มรื่นดูนะครับ นอนหลับสบายเลย
ของแกรนด์แคนยอนแล้วก็ดูรูป อยู่ตรงไหนอ่ะ ออกไปได้ปะ ไปได้เขายังไปได้เลยมึง
นี่ครับ อันตรายมากนะครับถ้าใครพาลูกหลานมาเนี่ยครับ
เออเออ
เราต้องเดินไปด้านโน้นไม่ได้เดินไปด้าน
เป็นหน้าผาสูงนะครับอันตรายนะครับอย่าให้ลูกหลาน เอาลูกหลานมาอย่าต้องดูด้วยนะครับ
ว้าว
อืม
ที่เขาถ่ายรูปสวย
สูงมากเลยครับ นี่ครับจุดตรงนี้ครับที่เขา เป็นจุดเอ่อเขาเรียกอะไรจุดเช็คอินนะครับตรงนี้ส่วนมากที่คนเข้ามากันนะครับ ตรงนี้จะเป็น เป็นมุมที่สวยครับ นี่ครับมีศาลด้วยนะครับ อันนี้มาก็แวะ ไหว้ก่อนก็ดีครับ โอ้ นี้เขาจะมีเชือกกั้นให้อยู่นะครับ มี safety อยู่ช่วงหนึ่ง สวยไหมครับเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสก็ลองมาเที่ยวกันนะครับที่ชลบุรีครับ ตรงนี้ก็จะมีเขาจะมีราง มีราวกั้นให้เราก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยอยู่ครับ แต่ก็ถ้าสำหรับเด็กก็ไม่ปลอดภัย ยังไงหนู ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ สวยไหมครับเพื่อนๆ
อืมที่บอก
มันจะติดกับทางรถไฟด้วยนะครับ ไปดูทางรถไฟ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ใกล้ๆทางรถไฟเลย ถ้ามาโชคดีก็ได้เจอรถไฟเหมือนนังเกียครับ นะครับ จะอยู่ข้างทางรถไฟ รถไฟรางคู่ นี่ครับ มันมุมฟ้างครับ อันนี้จะ ผมว่าน่าจะสวยกว่ามุมอื่นนะครับ ก็ครับเพื่อนๆ ก็สำหรับทริปของวันวันนี้นะครับ ก็ทั้งวันก็ไปเที่ยวที่ชลบุรีอยู่สองที่นะครับ เป็นไงบ้างหนู
ก็สวยอยู่ค่ะ สถานที่แรกก็โอเคสวย
อืม
แล้วถ้าใครอยากมานะคะแกรนด์แคนยอนก็มาได้นะคะ บรรยากาศดีเย็นสบาย แล้วก็เป็นธรรมชาติมากสวยน้ำใสมากเลยค่ะ
อืม ก็ถ้าเพื่อนๆอยากมานะครับ ก็มาได้นะครับที่ชลบุรีครับ ที่นี่เอ่อน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ แยกแถวคีรีนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็ปักหมุดมาเลยก็ได้นะครับ ว่าแกรนด์แคนยอนนะครับ ก็มาถูกผมก็มาตามตามแผนที่เหมือนกันครับ ตามที่เราปักหมุดมาครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบ Trip ของที่ชลบุรีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย